อุ้ยหลับไปหนึ่ง
ขอด้วยละกันกูขอด้วยละกัน เฮ้ยมาดิมาดิ
กูเลย
ไอ้สัตว์กูล้ม
นวลเลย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 เอาดิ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 
อ๋อมันกูตกรถอ่ะ
ไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผนแผนขึ้นรถแผน เออขึ้นรถแผน เออไอ้แผน ไอ้แผน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้แผนเอาดิเออไหวแผนไหวแผนเออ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  ไอ้แผนขึ้นเออ เออไอ้แผนสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผม Taro Winter นะครับก็ stream สดที่ Nimo TV นะครับใครที่อยากดู stream สดๆ real ๆนะครับ ก็พิมพ์ว่า Taro Winter ในแพลตฟอร์ม Nimo TV ได้เลยนะครับช่องนี้นะครับก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ยังงง
แล้วก็ทุกคนรอดูนะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ใบ้ให้รายการว่าอนาคตมันมีเปลี่ยนแปลงแน่นอนแก๊งเรานะ
ร้านอยู่ไหนกันนะ
แต่ในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรารอดูนะครับ
หลังโรงพยาบาลบ้านอ่ะพี่แผนอยู่นู่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หรือว่าหลายๆอย่างในประเทศอ่ะมันเปลี่ยนแปลงแน่นอน บางเรื่องนะ
นายตัวตึงมาแล้วเอามึงขับ
ไป
จบ
ไม่เข้ามา
เพื่อนเราไปไหนหมดวะ
ไม่รู้
ให้บัสสมองแพงครับ
สมองแพงว่ะ
สมองแพงครับ
รอให้เขาออกดีกว่า
แบบนี้เลยเดี๋ยวแบล็คลิสต์อีก
เดี๋ยวแบ็คลิสต์อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยแบ็คลิสต์อีกเสียตังค์อีกไม่เสียนะบอกแล้วนะ
ไม่เสียแล้วไม่เสียแต่แบ็คลิสต์วันนึง
ไอ้บาสมันเสียน้องจากอุ้ม
ถ้าไม่แต่ถ้ากดอันเนี้ยคือมันเหมือนเดิมไอ้บาส
ใช่
ตี
กูว่ามันจะเข้าไปในโรงพยาบาล
คือ
แบ็คลิสต์รอบเขตโรงพยาบาลมันยังเหมือนเดิม
ไอ้บาสถอยหน่อย
แต่ถ้าตีหมออ่ะ1 วัน war zone ย้ายที่ war zone น่าจะไปอยู่แถวค่ายทหาร
ชนกันเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยไง เฮ้ย ทำไมเลือดเราลดวะเราไม่ก่อน ว่าเลือดอ๋อเราต่อยมันเลยอ๋อ
ลงไปหนึ่ง
เอาดิเอาดิเอาดิ เยอะกว่าแล้วไงวะเยอะกว่าแล้วไงวะ
ตั้งหลัก
ย่า มันไล่เราเว้ยตอน อะไร
เอาวะเอาวะ
ข้างเรา
เลือดไม่ลดเลยนะชนเมื่อกี้
เราซ่อมอีกรอบปะเอาให้เนียนๆก่อนเดี๋ยวมันมาบัมเราอีกไง เข้าไปข้างในก่อนตรงเนี้ยพี่ว่าได้อยู่ แล้วเราก็ไปชาร์จใหม่ ถ้าบวกก็พร้อมนะเว้ยได้หมดอ่ะ
ไหวชิวไหวชิว
ซ้ายมือ
ได้แค่เขาบอกลงพอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดีครับ
อยากโดนจังเลยอ่ะ
แตก ขึ้นไปทำไมเรา ขึ้นไปทำไมเรา
พี่จอนหัว
เดี๋ยวโคตรดังอ่ะเฮียเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่แผนไม่โดนหรอกเอ้ยกูขับให้หยุด
อะไรไปไกลๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่ควักไม้ไว้ดีกว่า
ได้เลยได้เลย
ไปไกลๆก่อนไม้ดีกว่า
ขึ้นเมื่อกี้จะได้ทุกหัวแล้ว
ดีดีดีไล่ดีไล่ดีไล่ดี วางมันออกไปวางมันออกไป กลับไปหาเพื่อนใหญ่เลยว่ะ
อย่าขึ้นรถน้องพี่จองอยู่
อารันเดี๋ยวพี่จะขึ้นรถไอ้เขามาโชว์กันนะวะไปขับไปใกล้ๆเขาโชว์สีขาวดิเหมือนไม่ล็อกเอ้ยมันล็อกเราออกเมื่อกี้ ล็อกปะ
นี่
ล็อกชัวร์
ไปนู่นแล้ว
มีคนลง
ข้างหลัง ร้านพี่ขอหน่อยสักที
เอาเขาต่อยกันเอง
ไอ้หัวแดงอะเอามาต่อยกันเองเหรอ
สภาพ
กูสภาพต่อยกันเองแล้ว
ไม่ใช่กูอยากได้ไอ้เหี้ยหัวแดงเหรอ ไม่กล้ากอล์ฟสีหัวพี่อะน้อง
เอาดี
แล้วนี่จะพังแล้วนี่
ไม่พังไม่พัง
ไม่ใช่หรอถึกจังอ่ะ
แน่นอนรถคุณภาพ
นะ
รถมันคุณภาพก็รถเสียครับน้อง
เสีย
มันก็คุณภาพอยู่แล้ว
ไอ้บ้าน เฮ้ย
เห็นว่าเราก็ไปนัวกัน
อะไรพาพี่ไปข้างๆดิไอ้เสื้อแดงเอาทางประตูพี่ลงแล้วไปตีมันนะ
สวัสดีครับเสียเสียไหนเนี่ย
ใครเสียครับ
เสียคนไหนเนี่ย
สวัสดีครับผมสุดหล่อ
เบสแม่งค้ำเลยว่ะไอ้สัสโคตรเยอะอะ
เยอะจริงอ่ะ
แล้วพวกเราอ่ะ
พวกเรามีแค่นี้หย่อม
หย่อมแมว
เออต๊อกต่อยมากเลย
ได้ครับได้ครับ
พวกเราต๊อกต่อยใช่ไหมไอ้เหี้ย แต่รถเราก็8อยู่นะใช่ปะ
อะไรนะใช่รถเราเยอะพี่ว่า เยอะอยู่นะ
รถเราเท่าไหร่อ่ะรถเรา8เหรอ
7พี่7
7
มึงเห็นฝูงมดแดงมั้ยเนี่ย
คน8 9โอ้มี10เอง10อะเขายี่อ่ะ คนละ2ตัวไหวไหมล่ะ
คนละ2ตัวไหวปะล่ะเออ
คนละ2ตัวไหวปะล่ะ
เฮียโดนเขาบัฟมาดิ
ไม่มีอ่ะ
ถ้ามีแบนเดตอะไหว
ไหวชิวมึงเปิดเลยแผน ไม้เบสชี้เลยทีเดียว4หัวแผน
ไป
ถามมันก่อนมันจะเอาไหม
แผนโชว์ดิโชว์เด็กโชว์เด็กหน่อยดิ อย่าโคตรเยอะ
อย่าไปหย่องพี่
เออเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะแค่นั้นแหละ
มีดมานี่อีโมรัวๆเลย
มึงจากชุดฤดูหนาวเปล่ากูว่าน่าจะแห้งไอ้กูว่าแห้งไอ้เหี้ยหลังกูว่าแห้งรอแห้ง
รออะไรอ่ะ
พี่จะโล่
ขนาดนี้
พี่จะโล่ไหมพี่จะโล่หัวแดงนะลงไปแดงทั้งตัว
หัวแตกอะดิ
เรียบร้อยลงแล้ว
อุ้ยหลับไปหนึ่ง
ขอด้วยละกันกูขอด้วยละกัน
ลงนะหลังเขาลงนะ
แตกหนึ่ง
ก็ขึ้นตามรอเขาลงรอเขาลงรอเขาลง
เฮ้ยมาดิมาดิ
เอาดี
รอเขาลงรอเขาลง
เออไงไอ้จอนที่ยืนเป็นแบบหลายวิเลยว่ะน้องที่ยืนหลายวิเลยว่ะดูดิเฮีย
โอ้ยเห็นการกับเพื่อนกูเลยเหรอ
กูเด้อ
เฮ้ย
วัดไม้เหรอเฮ้ย
ไอ้สัตว์กูล้ม
นัวเลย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 เอาดิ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 
อ้าวทำไมกูตกรถอ่ะ
ไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผนแผนขึ้นรถแผนเออขึ้นรถแผนเออเออไอ้แผนไอ้แผน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้แผนเอาดิเออไหวแผนไหวแผนเออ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 ไอ้แผนขึ้นเออเออเออไอ้แผนเออ
แต่ละคน ถอยถอยก็ต่อย
สวยสวยสวยลุ่มสวยลุ่มสวยลุ่มสวย
ไปนัวกันทำไมเรา
ไม่นัวดีนัวดีแล้วนัวดีแล้วฟังเสียนัวดีแล้ว ไม่รีบตายไงรีบเก็บไงรีบเผด็จศึกมันต้องนัวมันต้องนัว
ใช่
ไม่นัวไม่ได้เข้าใจปะ
ใจ damage จะได้
ความหิวความหิว
เพื่อนเราลงข้างหลัง
เฮ้ยเพื่อนเราลงเหรอ
เฮ้ย
เอาดีสาระ
นิดเดียวพอ
ไม่เยอะๆเลยเยอะๆเลยเอาสัก10 คนน่ะสัก10 คนน่ะใส่เลย
เล็กซัดโดนขโมยน่ะ
แต่กูให้ตายเพื่อนกูอะ
เอาดีอะไรไปดูข้างหลัง
โทษครับ
อะไรไปดูข้างหลังดิไปครับ มันเอารถเราไปเหรอ
ใช่ก็เห็นตกรถนี่
อ๋อมีคนตมนะตมชา
ใช่มีคนตมกระชาก
ไอ้แผนมันต้องเริ่มพูดได้แล้วไอ้แผนมันต้องแบบเปลี่ยนคำพูดอะจากแพ้ต้องเป็นอย่างอื่นไหมแต่คันเราแข็งกว่าไม่ใช่หรอ
คันเราแข็งกว่า
กีต้ามางัดลอยแล้วนะคันนี้
ดูดิ โคตรแข็งอ่ะ
ของอ่ะ
เราต้องไม่สู้กับไรเดนเอง ไรเดนมันเองแม่งเสียเปลือง ชนคันอื่นเนี่ย
มันต้องมีที่ที่ให้พี่เนี่ยอลัน
เข้าใจอยู่
ใช้
เฮ้ยเจเตอร์จะพังแล้ว
กูหลับตา น้องโอเค
ต้องไปพันยา
ดูเอไม่ค่อยตื่นเต้นเลยบ้านคือชิวอ่ะ
ดูการ์ตูนอยู่ด้วย
โอ้โห
เอาดี
เมย์ไม่เจ็บไม่คันเลยวะ
มันไล่เราเว้ยน้องเอาดีเอาดีไอ้คันเดียวอ่ะข้างหลังอ่ะไอ้อลันเห็นปะ ข้างหลังอ่ะคันดำอ่ะเนี่ยคันเนี้ยข้างหลังเราอ่ะที่มันปั๊มอ่ะรถมัน
ด้วยกูกี่ตีนน้อง
ต้องใจเย็นไว้ก่อนพี่เลิฟ
มันโคตรกลับอ่ะ
มันจะไล่ชนเราให้พัง
พวก
แต่มันยาก
พวกกูหาพวกกูกี่ตีนพวกกูกี่ตีน
เอารถเราแข่งมากแค่นั้นแหละ
จริง
นี่อะไรพี่มีกล่องต้มนะจุกได้นะ
โอ้ผมมี6กล่องอ่ะ
เออพี่มีอยู่3กล่องไปดิอลันซ่อมยาวๆแค่นั้น
พี่มี20กล่อง
เฮ้ยมาสู้เลยไรเดนพังยากเอาคันอื่นดีกว่าจริงสาบานเลย
ไรเดนกับไรเดนว่ะ
ชนไปเท่านั้นนะพี่มันไม่พังมีอะไรเด่นผมไปเอาคันอื่นเนี่ย
รถมึงมันคือ Lightning McQueen อ่ะ
ถ้าเอาสู้คันอื่นดีกว่า
รถมึงมันคือแบบรัดดิฟ Lightning McQueen
ไม่แต่ Lightning McQueen มันมีกติประจำใจพูดไงบาส
ไม่รู้ยังดูเลย
กระเจ้าไงกระเจ้า
แคปชั่นอะไรวะ
จ่าเออ
กระชา
ทำมาโชว์มานี่วะแต่ว่าเฉยๆว่ะเฮียเฮ้ยรถเราจะพังแล้วน้อง
ชิวชิวมันไม่ลงมาหรอก
มันมาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาร้านร้านน้อง
เรา
ถ้ามันมาตัวเดียวไหวอยู่แล้ว
มันมา
เอาเลยปะ
กูอยากใส่แม่งอ่ะ
ขอ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนมันเยอะอยู่นะพี่ taro
เราก็เยอะ
พี่เสียเลือดกันด้วยเหรอ
พี่เสียไม่ที่พี่ลงไปตอนแรกไงรอรับพี่ได้ปะ ขับรถไปรอรับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่หนึ่งหนึ่งมาเลย
ตำรวจมานี่ก่อนไหม
ตำรวจมาหนีทำไมอะครับฮะผมไม่หนีหรอกตำรวจมาผมไม่กลัวตำรวจสักหน่อย คุณเอาไงอะคุณเอาอะไรกับผมปะล่ะเอาปะล่ะเนี่ยหลุดมันหลุดอะ
ดิดิจานคอแตกไหม
ไอ้คนน้อยช่วยดิช่วยดิสอง
เอาดิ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 สองสองไหวมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มไปรับคนน้องก่อน
ลงไปช่วยสิ
เฮ้ยไหวไหวพี่ว่าไหวว่ะ
ลงไปช่วยสิมัน
พี่ว่าไหวว่ะเออ
ไอ้บาส สวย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  ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเอาตรงนี้แหละ กูต้องขึ้นรถไว้กูไม่มีกุญแจ
ลงมาพี่ล็อกแล้ว
มาดิสัตว์
อ๋อพี่ล็อกแล้วเหรอ
มาดิน้องมาดิหนีไปไหนอ่ะมาดิเฮียสวนกูปะล่ะเฮียมาดิ
นี่
ขอดิขอดิไอเนี่ยกูขอดิสัตว์สวนไหมฮะสวนดิ เชี่ย
ไหว
เฮ้ยไปขอ
มาดิ taro มาดิ
มาดิสัตว์มาดิน้องมาดิ
ใส่มาดิ
เฮ้ยมันบัฟพี่มันบัฟพี่พี่ไม่ยอมไอ้เชี่ยมันบัฟพี่มันบัฟพี่น้องมันบัฟพี่โอ้โห
จาน
อุ้มได้ปะวะไม่ครบใช่ปะ อ๋อเฮีย เอ้าเอ้ยไม่มาช่วยเพื่อนเหรอครับน้องฮัลโหล
ว้าว
ได้แค่นี้เหรอวะเฮีย
ไอ้ถุงกัดด้ามึงลงมานี่
เจ้าบนล็อกรถหน่อยมันเล่น
เฮ้ยเอาพวกมันลงมาดิเอาพวกมันลงมาดิ
มันเล่นผิดคัน
ได้ไหม
รถกู7 คนนะไอ้สัส
เออมันเล่นผิดคันไงคิดว่ารถมึงเยอะกว่ามึงจะสู้กูได้เหรอน้องเอ้ยเผารถนี้เผารถได้ปะรถเราเผาได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก็เกี่ยว
รถเราเผาไม่ได้ใช่ปะ
พอดีว่ารถพี่มันคนเยอะอะครับ
เขาได้เด้งไปโรงพยาบาลแล้วมั้งหมอไม่มีนี่
ไปพี่ไป
เฮ้ย
รถทีละกัน
เฮ้ยมันออกไป
ทีละกันคือรถพี่มันเยอะนะ ลงมาเหมือนเจอแจ็คพอตอ่ะน้อง
ไปโรงพยาบาล
ขอโทษละกัน
ไอ้รันไปหลังโรงพยาบาลนี่รัน หลังโรงพยาบาลคือแบบว่าอิตาโนเนียน้อง
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ
โอ้เริ่มหมดเลย30นะ
เอาดิเอาดิดิช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ตำรวจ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 
ตำรวจคันเดียว
โคตรเจ็บอ่ะแม่งโคตรเจ็บอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไปไป
อุ้มอุ้ม
แยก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 
ขึ้นมาขึ้น
มาแล้ว
พี่วัดอุ้มหมดพี่วัด
พอไปได้ไอ้ทามาคันนี้มา
เออเดี๋ยวหาตัวหลุดอ่ะเราอ่ะตีเราหาตัวหลุดดีกว่าไม่คันเดียวไหมล่อมาหลายคันอย่างเงี้ย
ได้เดี๋ยวผม
ไม่เอาตรงเลยไม่เอาตรงเลย
เก็บรถกันหมดเลยอ่ะมันจะเล่น
น้าว่าไง ไม่รู้อ่ะมันยืนอยู่
คันใหญ่ไปไหน
เหมือนมันจะไม่ขับเหมือนมันยืนรอไม่เล่นรถว่ะ
ยังไม่หมด
ไม่เล่นรถหรอ
อันนี้แค่เบื้องต้น เบื้องต้นเหรอ
มาดิคุณอาขับรถก่อนได้
ไม่รู้ข้างในอีกเท่าไหร่เอาเป็นว่าประมาณ30ตีไว้ใช่ปะ เฮ้ยเราก็เกือบ20อยู่
รันหน้าไม่ได้ตัวรันมาตัวฟรีไง
อ่ะนั่นป้าก่อนนะ
เอาไม้ดันเลยก็ได้นะกูว่าถ้าจะเล่นมันไม่เล่นรถหรอกไอ้เหี้ย
บางทีโดนลุมโอกาสมันได้คีมันก็ยากอยู่นะ
เออเอาไงเดี๋ยวว่าส่งตะคันนึงเข้าไปนัวก่อน
นัวก่อนเว้ยคนเราน้อยกว่า
ต้องมีผู้เสียสละเว้ย
ยังไงก็ต้องนัวก่อนเว้ย
ไอพี่เซงั้นเราเอางี้ป่ะพี่ งั้นเราก็ใช้คือ
มึงสลับ
ตัวไม้อะก็ไปอยู่รถยาวพี่ผมว่ารถยาวมันเล่นง่ายกว่านะเว้ย เวลาขึ้นไปอยู่บนรถเราเล่นไม้อะ
ขับรถไปตรงนั้นก็ได้แล้วเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมขู่เข้าไปผมวิ่งเข้าไป ไม่ลงให้หมดเลยยูโน่ลงนี้ให้คุณอาขับรถเข้าไปคนเดียว
กูไปคนเดียว
เวลาเล่นบนรถเล่นได้
ล็อกรถด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยอย่าลืม
พี่แบร์เลยบอกรถนะผมไม่มีกุญแจนะเนี่ย
มันจะขึ้นมันจะวิ่งโถมมามันจะวิ่งโถมมา
ไปก่อนคุณอาไปก่อนเลยขับรถไป survey เลย ลงรถให้หมดเลยมึงลงรถให้หมด
เออ
มึงรอคุณอาเล่นล็อกรถ คุณอาเล่นก่อน เดี๋ยวกูบอก มึงตามมาไปเลยไปใส่เลยฟาวุธด้วยอย่ากลัวอย่ากลัวตายใส่ไปแล้ว
เอาเลย
รถได้
เฮ้ย เชี่ย มันขับรถออกไปดีกว่า ไม่ชัวร์ว่ะขอสลับก่อนแล้วกัน ขอสลับก่อนละกัน
ค่อยเล่นค่อยเล่นเว้ย
ปล่อยไปเที่ยงผู้หญิงอะชอบพี่ชอบโอ้โหไอ้เหี้ยหาย มาดิมาดิน้อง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  ได้สวยพี่ปะล่ะได้สวยปะล่ะได้สวยปะล่ะ สัตว์เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วเปลี่ยนไม้บ้างดีกว่าเล่นไม้บ้างเล่นไม้บ้างเปลี่ยนสายอาวุธ กลัวขี้หัวเพื่อนจริงเลยไอ้สัตว์ โป้ง นี่ไงสัตว์
เฮียหน่วงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยหน่วงแป๊บนึง
ค่อยเล่นเหลือเยอะสบาย
ไอ้เหี้ยหน่วงแป๊บนึง มีหน่วงแป๊บนึงก็ มาดิโอ้ไม่นี่หรอ ต่อยตีเบ้า เฮ้ย ไอ้สัตว์ ไม้ไม่เจ้ากู ขึ้นรถก่อนเลย ขึ้นรถก่อนเลยเอ้าไอ้นั่นสะดุดตายปะน่ะ เฮ้ยนี่ไงแตกปะเอ้าแตกแตกหนึ่ง แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง นี่ไงคุณผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอผู้หญิงกูก็ตีมาดิเอ้าล่วงสองล่วงสอง ไง อุ้ยโทษเพื่อน
ไอ้กูไม่ต้องเล่นไม้แล้วไม่ต้องเล่นไม้แล้วไม่ต้องเล่นไม้แล้วเล่นสนับเลย
โอเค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 
ปล่อยตัวนี้ปล่อยกู
ปล่อยดิเฮ้ย
ปล่อยตัวนี้ปล่อยกูปล่อย
ไอ้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
มาดิกระจอกไอ้ควาย
เฮ้ย กูเองไอ้สัตว์กูเองกูเอง เออไอ้สัตว์
ปล่อยคนเดียวพอคนเดียวพอ
เยอะไงเยอะไง
เออ
เยอะไง เยอะไง เยอะไงสัตว์เยอะไง
ไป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 
เอาเพื่อนออก
หาเพื่อนเราก่อนหาเพื่อนเราก่อน
ครับ
กระจอก
กระจอกไอ้เหี้ย
จริงลงคนเดียวเหรอ
มีตั้งเยอะ
ไปไปไป
แทบครบอีกไฟ
ไอ้เหี้ยมันขโมยรถกูไปเว้ย
ไอ้สัง
กูล็อกรถไม่ได้
สังมานี่หน่อย สังเมื่อกี้เองไอ้นั่นเหรอ เองขาดทุยใส่เขาเหรอ
ใช่ผมตามงานขอโทษครับ
ไม่ต้องทำอย่าทำดีกว่าพี่ว่า
หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอ
มาแล้ว
คิดว่าให้อุ้มศพแม่งไปทิ้งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอเผารถแม่งรอเผารถแม่งมันเก็บรถหมดยังวะ
หายวะเพื่อนรถกูหาย
มามามึงขึ้น
อุ้มเนาะ
เหี้ยกูลืมไปมันรีกุญแจไอ้สัตว์ไม่ได้ทำกุญแจ
เฮ้ยคนมันไอ้เหี้ย
ลงเดียวลง
แทบไม่ล่วงเลยเหรอวะเรา
เหลือ27
ขนาดเลือดกู80นะครับไอ้เชี่ยโง่
เมื่อกี้เก็บไป3ป่ะโอ้ไม่ตายเป็นผักเป็นปลาเลยว่ะโคตรเยอะ